วันนี้เราจะมาทำเมนูหมูผัดเต้าหู้ยี้เรามาดูส่วนประกอบกันเลยก็จะใช้หมูสามชั้น ห้าร้อยกรัมครึ่งกิโลหมูสามชั้นให้หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋า ประมาณสองเซนผักกาดขาวหนึ่งหัวย่อมย่อมประมาณสามร้อยกรัมต้นหอมสองต้นกระเทียมสับสามช้อนโต๊ะเต้าหู้ยี้หกก้อนก้อนใหญ่สามก้อนก้อนเล็กหกก้อน น้ำเต้าหู้ยี้สองช้อนโต๊ะ น้ำมันงาสองช้อนโต๊ะ หั่นผักกาดขาว แยกหัวและใบ ให้นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยต้นหอมหั่นท่อนตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัด สองช้อนโต๊ะ นำกระเทียมลงผัด ผัดกระเทียมให้หอม เมื่อกระเทียมหอมให้ใส่สามชั้นลงไปผัด ให้สามชั้น ตึง เมื่อสามชั้นตึงแล้วให้ใส่ เต้าหู้ยี้ลงเลย ตามด้วยน้ำ แล้วบี้บี้เต้าหู้ยี้ให้แหลก เมื่อผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เติมน้ำสะอาดลงไป ให้ทั่วหมูสามชั้น แล้วปิดฝา เคี่ยวให้หมูสามชั้นนุ่ม เมื่อเราต้มจนสามชั้นของเรานุ่มแล้วและน้ำก็งวดแห้ง ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดยังไม่นุ่มให้เราเติมน้ำเคี่ยวจนกว่าหมูของเราจะนุ่มหลังจากนุ่มแล้วให้เราผัดจนน้ำงวดแห้งประมาณนี้ค่ะ ให้ใส่น้ำมันงาลงไป สองช้อนโต๊ะนะ แล้วผัดต่อค่ะ และตัดรสด้วยน้ำตาลทรายไม่ต้องเยอะเพียงเล็กน้อยเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มโดดเกินไป ครึ่งช้อนโต๊ะ และตามด้วย ก้านของผักกาดขาว แล้วก็ผัด จนก้านผักกาดขาวสุก เมื่อก้านสุกดีแล้ว ตามด้วยใบผักกาดขาว แล้วผัดจนกว่าใบจะสลด เมื่อใบผักกาดขาวสลดแล้ว ตามด้วยต้นหอม ผัดจนต้นหอมสุก เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ